สนับสนุนเบิ่งข่าวเมืองอุดรโดย ช่องคุณภาพระดับโลก ซี ที เอช ความสุขครบรสสำหรับทุกคนในครอบครัว
พลตำรวจเอกโกวิท เจริญวัฒนศักดิ์ ผู้กำกับสภ.เมืองอุดรธานี พันตำรวจโทขจรฤทธิ์ วงษ์ราช ร่วมกับสายสืบพิรุณ แถลงข่าวจับกุมแก๊งดาวน์รถจักรยานยนต์ส่งขายลาว ประกอบด้วยนายสมฤทัย นาราช อายุ สี่สิบสอง ปี อยู่บ้านเลขที่ หนึ่งร้อยหกสิบเก้า หมู่ สาม ตำบลในเมือง อำเภอเมือง จังหวัดหนองคาย นายเด็ด สายสัง อายุ หกสิบหก ปี อยู่บ้านเลขที่ สองร้อยสี่สิบเอ็ด หมู่ หนึ่ง ตำบลโพชัย อำเภอเมือง จังหวัดหนองคาย นายรณชัย อภัยโส อายุ ห้าสิบแปด ปี อยู่บ้านเลขที่ หนึ่งหนึ่งเจ็ด หมู่ หนึ่ง ตำบลโพชัย อำเภอเมือง จังหวัดหนองคาย นายสุธีบุญโสม อายุ สามสิบสาม ปี อยู่บ้านเลขที่ หนึ่งหนึ่งสาม หมู่ สอง ตำบลกองนาง อำเภอท่าบ่อ จังหวัดหนองคาย และนายอัมพรบุญโสม อายุ สี่สิบเอ็ด ปี อยู่บ้านเลขที่ หนึ่งเก้าเจ็ด หมู่ หก ตำบลเวียงคุก อำเภอเมือง จังหวัดหนองคาย พร้อมของกลางรถจักรยานยนต์ยามาฮ่าฟีราโน่สีขาว ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียน ยามาฮ่ามีโอสีดำ หมายเลขทะเบียน กไก่ลอลิงจอจาน สี่ห้าศูนย์ หนองคาย ฮอนด้าเวฟ หนึ่งร้อย สีแดง ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียน และ ฮอนด้าเวฟ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า สีบรอนซ์ หมายเลขทะเบียน กไก่มม้าบใบไม้ หนึ่งหกหนึ่ง หนองคาย โดยกล่าวหาร่วมกันฉ้อโกงหรือรับของโจร พลตำรวจเอกโกวิท เจริญวัฒนศักดิ์ ผู้กำกับสภ.เมืองอุดรธานี เปิดเผยว่า ได้รับการร้องเรียนจากบริษัทจำหน่ายรถจักรยานยนต์ภายในเขตรับผิดชอบว่า ได้มีแก๊งรับซื้อรถจักรยานยนต์ที่ดาวมาจากร้านนำไปต่อสปป.ลาว และลูกค้าที่ดาวน์รถไปจะหลีกเลี่ยงการผ่อนชำระ ทางบริษัทได้ดำเนินคดีทางแพ่งกับลูกค้าที่ดาวน์รถจักรยานยนต์ไป ซึ่งขณะนี้คดีถึงที่สุดแล้ว ลูกค้าได้จ่ายเงินชดใช้ค่าเสียหายให้บริษัทจนครบ แต่แก๊งที่รับซื้อรถข้ามไปขายลาว ยังลอยนวล จึงอยากให้ตำรวจช่วยติดตามจับกุมมาดำเนินคดีให้ด้วย โดยเจ้าหน้าที่ตำรวจได้วางแผนล่อขายรถจักรยานยนต์ให้แก๊งดังกล่าว ในราคาดาว ห้าพัน บาท โดยมีนายสมฤทัยซึ่งรับราชการตำแหน่งพนักงานขับรถสำนักงานพุทธศาสนาจังหวัดหนองคาย และนายเด็ดเป็นผู้รับซื้อ นัดให้นำรถไปส่งที่ลานจอดรถห้างสรรพสินค้าอัศวรรณ อำเภอเมือง จังหวัดหนองคาย เมื่อนำรถไปส่ง นายสมฤทัยและนายสมนายเด็ดได้มารับรถแล้วจ่ายเงิน ห้าพัน บาท ตำรวจจึงเข้าจับกุม แล้วขยายผลจับกุมนายรณชัย นายสุธี นายอัมพร ได้ยกแก๊งพร้อมของกลาง รถจักรยานยนต์ สี่คัน ควบคุมตัวมาอย่างสภ.เมืองอุดรธานี โดยทั้งหมดให้การสารภาพว่านายสมฤทัยและนายเด็ดมีหน้าที่รับซื้อรถ แล้วนำรถมาให้นายสุธีและนายอัมพร โดยจอดรถที่ตำบลเวียงคุก จังหวัดหนองคาย เพื่อรอให้นายรณชัย ซึ่งมีหน้าที่ติดต่อขายรถให้กับนายทุนชาวลาว ชื่อนายเป็ดกับนายน้อย ซึ่งแก๊งดังกล่าวจะรับซื้อรถคันละ สองพันแปดร้อย บาท นำไปขายให้ชาวลาว คันละ สามหมื่น ถึง สามหมื่นห้าพัน บาท กำไรที่ได้จะนำมาแบ่งปันค่ะ ส่วนผู้ที่ดาวน์รถจักรยานยนต์แล้วนำรถมาขายให้แก๊งดังกล่าว แล้วกลับมาแจ้งว่ารถหายบริษัทประกันก็จะจ่ายเงินให้บริษัท แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งถือว่าผู้เสียหายที่บริษัทประกันภัยและบริษัทจำหน่ายรถจักรยานยนต์เป็นบ่อนทำลายเศรษฐกิจของประเทศ ซึ่งแก๊งนี้รับซื้อรถดาวน์ส่งขายลาวมานานแล้ว จนมาถูกจับกุมเอาไว้ได้ในที่สุด
สนับสนุนเบิ่งข่าวเมืองอุดรโดย ช่องคุณภาพระดับโลก ซี ที เอช ความสุขครบรถสำหรับทุกคนในครอบครัว